สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวงานติดตั้งชุดประตูท้ายไฟฟ้านะครับ Toyota Yaris Cross นะครับ สองพันยี่สิบสี่ หลักการใช้งานสามารถสั่งเปิดด้วยรีโมทนะครับ อ่า สั่งเปิดด้วยรีโมท สั่งปิดด้วยรีโมทนะครับ สั่งเปิดปิดที่สวิตช์ ท้าย นี่นะครับ อุปกรณ์ที่ติดตั้งใหม่ โช้คฝั่งซ้าย โช้คฝั่งขวา กรโดดบน เบ้าสวิตช์ ปิดด้านหลังนะครับ ปิดก็จะนุ่มนวล สามารถสั่งเปิด จากสวิตช์ด้านหน้าได้นะครับ นี่ครับหน้ารถ กลางคืนจะมีไฟแล้ว สั่งปิดนะ และระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะครับ อยู่ด้านนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะเตะปิดพร้อม เทสระบบเซ็นเซอร์กันหนีบนะครับ อ่าเนี่ยปิดกันหนีบนะครับ อ่าชนก็เด้งกลับ อันนี้ สนใจติดต่อได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง ห้า สี่ ห้า สี่ ห้า ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า สี่ หก ห้า หก หนึ่ง ช่างวัด ยินดีให้บริการขอบคุณครับ